ขั้นตอนแรกในการเซตฐานจรวดขวดน้ำตัวนี้เป็นตัวล็อก ใช่ไหม
แมนครับ
ตัวล็อก
มันคือเรามันคือว่าปวดไหน
ตัวล็อกแล้วก็ต้องต้องปรับมุมด้วยนะคะ มุมปรับตรงไหน
สามห้า
นี่ครับ
ตรงนี้เราจะเอาสามสิบห้าเหรอคะ
นี่ครับ
สามสิบห้า
มันก็เห็นอันนี้กลับหัววะ
อันนั้นสามสิบห้าไหมเครื่องนั้น
สามห้าครับ
โอเค งั้น อันนี้เป็นแบบไกลใช่ไหมนี่ แล้วแม่นก็จะเอาสามห้า
แม่นก็ได้ครับ
อ๋อหม้องนี้บ่มีหม้องล็อกให้บ่ครับคือต้องดึงลง
นี่คือดึงขึ้นหลอกเลย
มันต้องดึงดึงดึง
อ๋อ
ดึงขึ้นล็อก แต่ดึงลงก็คือตอนใส่น้ำมันวะ
เออ
อันนี้เอาไว้
มาใส่ก็ดึง
ล็อกปากขวด แล้วก็กด
ได้
ย้ำ
สวิตช์ปลายทางโดยใช้มือใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องลองทำดูก่อนว่ามัน
เดี๋ยว
work ไหมได้ไหม
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองปลดมือพอปลดมือแล้วมันจะลงไหม โดยใช้มือปลดเครื่องนั้นปึ๊บ
ลงครับ
โอเค แต่ว่าต้องลองสูบเอาน้ำมาใส่ของจริงอยู่ว่ามันจะพุ่งไหม
ถ้าเกิดว่าเขาอ่อนใส่มือดึงเอาเด็กได้ป่าวะ
ถ้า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 เราเราปล่อยแบบใช้มือตรงเนี้ย
ไอ้ต่อ
มันจะทำได้ไหม โดยไม่ได้โดยไม่ได้กำตัวนั้นอะ
ก็ได้ครับ ก็ขึ้นล็อก
มันคือดูอันนั้นอะ
ขึ้นล็อก ดึงลงก็ปล่อย
เนาะเป็นหลวมๆเดี๋ยวเราลองลองทดลองจริงว่ามัน work ไหม
มันคือดูว่าแข็งแรงอะ
อันนี้เป็นฐานใหม่ของเราค่ะ
มันเขอมัน มันเขอกับ มันเขอกับขวดมันปากขวดพอดีเดี๋ยวลองเอาลองเอาจรวดมาเบิ่งที่ละตา
อืมเดี๋ยวต้อง ต้องลองเอาจรวดมาแล้วก็ลองปล่อยจริงมันจะออกไปไหม?
ตาเอาจรวดมาใส่เบิ่ง